ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ค่ะ สวัสดีปีใหม่แต่ทุกท่านนะคะ พามาฉลองปีใหม่โดยการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะวันนี้เส้นทางที่เราไปเนี่ยก็จะต่างจากคราวที่แล้วเล็กน้อยนะคะ เรือก็ต่างออกไป ก็จะได้ mood and tone และความรู้สึกที่เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ ขอส่งความสุขให้กับทุกท่านนะคะ ในวันนี้ในวันปีใหม่จีนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ เรามาชมเส้นทางล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ วันนี้มุมมองเปลี่ยนไปนะคะรูทการเดินเรือเนี่ยจะเหมือนเดิม วันนี้ไม่ได้เข้าคลอง เพราะว่าคลองหนึ่งเนี่ยมีการปิดประตูน้ำนะคะ ก็ไม่ก็จะจะไม่ได้ล่องได้นาน ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้ใช้ใช้รูทเดิมก็คือว่ารูทแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ แล้ววันหลังเนี่ยเราค่อยไปไหว้พระไปรูทไหว้พระกันนะคะ วันนี้มาเรือสุภัทรานะคะ เป็นเอ่อเป็นเรือขนาดสำหรับประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ ถ้าจะมองดูด้านซ้ายตอนนี้ค่ะ จะเห็นสวนสาธารณะนะคะ มีคนมาวิ่งเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็น ตรงนี้เนี่ยมีอนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดนะคะ แล้วก็สวนสาธารณะตรงนี้เนี่ยผู้คนก็ได้นำมาใช้ในการออกกำลังกายอย่างมากเลยนะคะ นี่เป็นสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะแล้วก็เป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่แปดนะคะ นั่งเรือของสุภัทราริเวอร์โบ๊ทนะคะ ก็นั่งสบายมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับประมาณ สิบแปด คนได้พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในเรือนะคะนะคะ ในเรือเนี่ยจะมีด้านด้านหน้าหลังที่นั่งกัปตันเนี่ยจะมีด้านข้างสองด้านซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งตรงกลางเนี่ยสองตำแหน่ง ตรงนี้เป็นจุดตรงกลางนะคะ วันนี้น้ำเนี่ยโอเคมากๆเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะกำลังสบายและหมอกควันก็ ไม่มากนักนะคะสำหรับซ้ายมือนี้นะคะเป็นป้อมพระสุเมรุนะคะ ตรงนี้เก๋มากเลยอ่ะ คือว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะ มองเห็นด้านนอกอย่างอย่างสบายนะคะ แล้วก็ด้านนั้นนะคะพระอาทิตย์ตก อ้าวผู้โดยสารท่านนี้นั่งอยู่ตรงนี้คือพี่เอ๋ ทำอะไรอยู่ตรงนี้พี่เอ๋ของเรา <laughs> เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ท่าเอเชียทีค กำลังจะลอดใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตรงนี้นะคะเราลอดใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปด้านนี้จะเป็นคลองมะกอกใหญ่ ที่ท่าวังหลัง ตะวันกำลังลับขอบฟ้าแล้ว วัดระฆังโฆสิตารามนะคะนี่ตรงนี้เรามาไหว้พระด้วยกันนะคะนะคะ ด้านซ้ายราชนาวีสโมสรมองผ่านเรือเอ่อเรือขนทรายไปนะคะก็เป็นพระบรมมหาราชวังค่ะนะคะ วันนี้พระบรมมหาราชวังยังงดงามเหมือนเดิมทางด้านซ้ายของเรือนะคะ นี่นี่คือคลองมอนนะคะ ใต้ใต้สะพานอันนี้ตรงนี้ที่เขาปิดใช่ไหมคะ ที่ ขณะนี้ปิดประตูน้ำอยู่นะคะคลองมอนก็บอกว่าในคลองมอนเนี่ยมีวัดเก่าเยอะ ตรงนี้มีพหุวัฒนธรรมนะคะมีวัดมีศาลเจ้าแล้วก็มีโบสถ์คริสต์นะคะ เรากำลังลอดใต้สะพานพุทธนะคะ เมื่อกี้นี้ตรงพหุพหุสังคมอ่ะเขาเรียกชุมชนกุดีจีน ชุมชนกุดีจีน ตรงนี้คือสวนลอยฟ้าที่ทำขึ้นใหม่นะคะนะคะก็มีคนมาออกกำลังกายกันเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้คือมัสยิดชื่อกุดีขาวนะคะ แล้วก็มีศาลเจ้าอยู่ด้านข้างนะคะตรงนี้นะคะ ละแวกนี้บอกความเป็นพหุวัฒนธรรมคือหลายศาสนาอยู่ร่วมกันติดกันได้เลยนะคะนี่คือความน่ารักของเมืองไทยค่ะ วิเรือน่ารักอ่ะ โหวันนี้เห็นไปถึง วันนี้ไปเห็นตึกมหานครเลย พี่รู้สึกว่าตอนตอนเด็กๆกับตอนเนี้ย แม่น้ำมันแคบลงล่ะ
ครับใช่แม่น้ำมัน
เราเรามองเห็นอะไร ใกล้นิดเดียว เช่นเนี่ยตอนนี้เรามองเห็นไอคอนสยามใกล้นิดเดียวด้วยความที่ตึกสูงมันมากขึ้น เราเรามองว่าแม่น้ำมันเล็กลง โอ้ ไอคอนสยามจัดแบบตรุษจีน ด้านซ้ายตอนนี้นะคะคือย่านบางรักด้านซ้ายเนี่ยคือย่านบางรักแล้วนะคะหลังจากเราลอดลอดใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาส่วนด้านขวาก็เป็นตากสินนะคะ โรงแรม Four Seasons โรงแรมคาเพล่าแล้วก็ชาเทียม เอ่อเมื่อเรากำลังเดินทางใกล้ถึง เอเชียทีคเนี่ยเราก็จะมองเห็นนะคะวงล้อของชิงช้าสวรรค์นะคะแต่วันนี้ เราไฟยังไม่เปิดนะยังไม่มืดนะคะก็แต่จะเห็นไกลๆนะคะเห็นไกลๆเมื่อย้อนกลับมาทางนี้ก็จะเห็นตึก ตึกค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้นะคะด้านนี้ของเมืองเนี่ยจะมามีคอนโดเกิดขึ้นเยอะในขณะเดียวกันความแตกต่างคือยังมีบ้านเก่าอยู่นะคะเสน่ห์ของบ้านเก่าและชุมชนเดิมเนี่ยก็ยังมีอยู่ต้นไม้ใหญ่ยังมีนะคะ วัดดูนะคะตรงนี้ยังมีพระนอนที่องค์ยาวมากถ้าถ้าสามารถส่งไปเห็นนะคะเนี่ยพหุวัฒนธรรมนะคะเห็นอยู่เสมอเอ่อรายรอบริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่นะคะเรากำลังมุ่งหน้ามาถึงเอเชียทีคแล้วนะคะ ด้านด้านซ้ายจะเห็น ชิงช้าสวรรค์นะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีรูปร่างของเรือนะคะเหมือนเรือสำเภานะคะเหมือนกับเรือสำเภาค่ะ ถ้าคนที่ชอบเรือจะเห็นเรือหลายแบบมากเลยนะบนบนแม่น้ำเนี่ยนะทั้งเรือเล็กเรือใหญ่มี หลายแบบหลายหลายความประสงค์มีการใช้ในการทำงานมีการลากมีการขนของมีการขนส่งมีการท่องเที่ยว ล่องเรือแต่ละครั้งอ่ะ มีความมีความสดใหม่มีความแตกต่างตลอดเลยค่ะชอบมากเลยอ่ะการการล่องเรือเนี่ยนะไม่ไม่เคยเหมือนเดิมไม่เคยเหมือนเดิม ไม่เคยเป็น experience ที่เหมือนกันสักครั้งแม้ว่าอยู่ใน รูทเดียวกันเส้นทางเดียวกันนะคะกำลังจะมุ่งหน้าเข้าด้านขวาเป็นแชงกรีล่าแล้วก็แมนดารินออเรียนเต็ลส่วนด้านซ้ายเป็นไอคอนสยามซึ่งตอนนี้มันมืดแล้วค่ะเราจะเห็นไฟได้ชัดเจนขึ้นกว่าขาที่เรามานะคะซึ่งวันนี้ไอคอนสยามนั้นเนี่ยธีมก็เป็นธีม Chinese New Year นะคะ ในการมาล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้นะคะก็ได้พาน้องๆในทีมเนี่ยมาร่วมกันมีความสุขในการล่องเรือนะคะ เนื่องในโอกาสของเอ่อปีใหม่จีนนะคะ ขออวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ฟังดรตุลยา Community และท่านผู้ชมดรตุลยา Community ทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทุกคนเลยนะคะ กงซีฟัดชอยซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยสวัสดีปีใหม่จีนค่ะสวัสดีค่ะ